ว่านไก่ฟ้าพญาลอ หรือไก่ฟ้าพญาแลค่ะ เป็นพืชไม้เลื้อยค่ะ ซึ่งว่านนี้นะคะหาไม่ได้ง่ายๆเลย ถ้าบ้านเรือนใครร้านค้าใครนะคะ มีปลูกไว้เนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคลมหามงคลมากๆเลย มีสรรพคุณด้านเมตตามหานิยมค่ะ คนรักคนหลง ร้านค้ามีไว้ก็จะทำมาค้าขึ้น ลูกค้ามาได้มาอุดหนุนนะคะ ไม่ขาดสายเลย ลักษณะ เอ่อดอกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ ไก่ค่ะ มีความสวยงามน่ารักทีเดียวเลย แล้วก็เวลาออกดอกนะคะ ก็จะเป็นดอกกระจายกระจายแบบนี้ค่ะ ใบจะเหมือนรูปหัวใจค่ะ ส่วนผลนะคะ ผลจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเอ่อบวบค่ะ ก็จะประมาณนี้ถ้าเทียบกับมือนะคะ ถ้าเทียบกับมือก็จะผลประมาณนี้ค่ะ เท่าประมาณหนึ่งนิ้ว เป็นว่านมหาเสน่ห์ค่ะ เมตตามหานิยม เป็นเถาไม้เลื้อยแบบนี้ ดูดอก ดอกสวยมากค่ะ ดอกจะคล้ายๆลูกไก่เลยค่ะ เขาถึงมีชื่อว่าไก่ฟ้าพญาลอ หามาปลูกกันไว้นะคะ ยิ่งร้านค้าควรมีไว้เลยค่ะ The must เลยต้องมีค่ะ เพราะว่าเป็นว่านที่ช่วยเรียกลูกค้าเข้าร้าน เมตตามหานิยม ร้านค้าเล็กๆอยู่ในซอยลึกๆนะคะ มีว่านนี้ปลูกไว้นี่ มียอดขายวันละห้าวันละแบบว่าห้าร้อย พัน สองพัน สบายๆเลยค่ะ แม้จะอยู่ในที่ที่ทำเลไม่ดีนะคะ แต่อานุภาพอานิสงส์ของว่านไก่ฟ้าพญาลอเนี่ยก็จะช่วยทำให้ทำมาค้าขึ้นนะคะ ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาเมตตามหานิยม หาปลูกกันไว้นะคะ